สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าวราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 เช้าตรู่อยู่ราคาสมาคมยังไม่เปิดนะครับ ขอสรุป ราคากันนิดนึงก่อนนะครับ หลังจากที่ช่วงประมาณสักตี 4เนี่ย ราคาตลาดทองคำแท่งออนไลน์ของไทยเนี่ยปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานมีการประกาศราคาทองคำจากสมาคมทั้งหมดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวครับ ตอน 9:30 น ราคาทองคำแท่ง 96.5% ราคาขายออกปิดไปที่ 27,000 บาทถ้วน ส่วนราคารับซื้อคืนปิดไปที่ 26,900 บาทครับ ในขณะที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออกปิดไปที่ 27,500 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนปิดไปที่ 26,408 บาทครับ ไล่กันตั้งแต่วันจันทร์นะครับสำหรับราคาย้อนหลังเลยเนี่ยจะได้เห็นภาพชัดๆ จันทร์ที่เปิดมาเนี่ยนะครับเปิดราคาเปิด 27,100 เมื่อวานปิด 27,000 ถ้วนก็จริงๆลงมาจากวันจันทร์100 บาท เพราะว่านะครับราคาทองโลกก็ปรับตัวลงอย่างที่ได้เห็นได้เรียนได้ทราบกันไปนะครับก็ ลงมาอีกคืนวันจันทร์เนี่ย30 เหรียญแต่ก็กลับขึ้นมายืนได้เท่าเดิมนะครับก็มีแรงซื้อสลับขายมาโดยตลอดครับ จากจะไป แถวแถว 1,900 ก็ไม่ผ่านสักทีนะครับก็เล่นอยู่ในกรอบ 1,850 เหรียญถึง 1,900 เหรียญครับ ค่าเงินบาทก็เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมนะครับมีแข็งสลับอ่อนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงเมื่อวานก็ยังบอกว่าต้องบอกว่านิ่งๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไปดูราคาล่าสุดเลยนะครับตอนนี้ประมาณสักตี 5:30 ตี 4เนี่ย ตอนนั้นราคาทองคำแท่งออนไลน์ของออสซิลิสเนี่ยแทบจะเป็นราคาสุดท้ายเลยล่ะครับ ทองโลกอยู่ที่ 1,882 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐ ตอนนั้นราคาทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% ออสซิลิสขายออก 26,905 บาทครับ ส่วนราคารับซื้อคืนนะครับ 26,835 บาท ในขณะที่ราคาทองคำแท่ง 99.99% ขายออกที่ 27,881 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 27,811 บาทครับ คราวนี้เพื่อให้เห็นภาพก็มาดูราคาย้อนหลังที่เป็นรูปแบบกราฟแท่งเทียนกันบ้าง เราก็จะได้เห็นก่อนเลยครับ ตลอดจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะทะลุอยู่ดีๆ ก็มีแรงทุบซื้อกันขายกันนะครับ แล้วค่อยมาซื้อกลับไปตอนหลังเนี่ยนะครับ ทุบกันมาสักประมาณสัก 30-35 เหรียญจาก 1,900 เหรียญเนี่ย ก็ต้องเรียนว่ามาทำโลนะครับ ก่อนจะซื้อกลับกันที่ประมาณ 1,865 เหรียญและกันตัวเลขกลมๆ รวมเบ็ดเสร็จก็ประมาณนัก 35 US ดอลลาร์นะครับ 35 เหรียญ ก็มีดึงขึ้นไปก็เท่าเดิมนะครับ แล้วก็มีซึมลงก็เรียกได้ว่าซื้อสลับขายตลอดนะครับ มาโดยตลอดในช่วง 2 วันที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้ทองนิ่งๆ ถ้าดูภาพรวมแบบนี้ไปดูค่าเงินกันบ้าง ปรากฏว่านะครับล่าสุดเนี่ยในรอบ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับค่าเงินยูสลาเนี่ยอ่อนค่านะครับเท่าที่เราเห็นคือหลุดเส้นแนวโน้มขาลงมาแล้วเนี่ยดีที่แถวแถว 92.2 นิดๆเนี่ยมีแรงซื้อกลับให้มายืน 92.43 ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับค่าเงินบาทมีโอกาสจะหลุดเหมือนกันนะครับ31บาท10สตางค์เนี่ยเผลอๆ30 บาทเนี่ยก็รออยู่ แต่อย่างไรเสียนะครับมันก็ต้องเช็คประมาณสัก 8 โมงตรงเพราะตลาดค้าเงินบ้านเราถึงจะเปิดครับ ล่าสุดเนี่ยผมก็ต้องคงแนวรับแนวต้านเดิมไว้ก่อนนะครับเพราะสามารถรับอยู่นะครับสำหรับแนวรับที่30บาท10สตางค์ กับแนวต้านที่30บาท30สตางค์นะครับสำหรับเช้าวันนี้แนวโน้มหลักยังคงอ่อนค่าครับตอนนี้เนี่ยยังมีเงินทุนจากต่างประเทศไหลเข้าสู่ภูมิภาคนะอาเซียนนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับมันสวนทางกับระบบเศรษฐกิจตอนนี้ที่ว่าของไทยเองก็แย่เนี่ยเรียกได้ว่าอันดับต้นๆเลยในความแย่นะครับคือไม่ค่อยโตนะครับจาก ผลกระทบจากเจ้าไวรัสโควิด -19 นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้นะครับมาดู สรุปข่าวกันบ้างในรอบ 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มีข่าวคุณจูดี้ชิลตันมีบิตคอยน์นะครับแล้วก็ราคาทองคำก็ปรับตัวลงมานะครับทีนี้เราก็ค่อยไล่กันไปนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยที่พูดถึงคนนี้เนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่าจริงๆ President Trump เนี่ยเป็นคนที่ทำให้ราคาทองขึ้นนะครับเราควรจะชอบกันนะถ้าสมมุติลงทุนทองคำเนี่ย เพราะคนคนนี้แหละครับคุณจูดี้ชิลตันเนี่ยถ้าสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับเพิ่งเคยติดตามเนี่ยเราเคยคุยกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่ President Trump เนี่ยแกหวังเหลือเกินครับจะให้มานั่งเป็นประธานธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐคนใหม่ครับคุณผู้ชมเพราะคุณจูดี้ชิลตันในวิทยานิพนธ์เนี่ยนะครับ ของคุณจูดี้ชิลตันเองก็บอกว่าถ้ามีโอกาสได้มาเป็นประธานธนาคารกลางแห่งชาติเมื่อไหร่จะพา US ดอลลาร์เนี่ยกลับเข้าไปสู่ระบบของ Gold Standard นั่นหมายความว่า US ดอลลาร์จะต้องพิมพ์เงินแล้วมีการสำรองทองคำครับพิมพ์เท่าไหร่สำรองเท่านั้น มันจะทำให้ ภาพที่ทองมันจะขึ้นไปแบบแรงๆเราจะได้เห็นภาพนี่คือเป็นปัจจัยบวกจังๆกับทองแต่ปรากฏว่าครับการเสนอชื่อเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็ตกไปครับนะครับก็คือ ก็ตกไปนะครับไม่น่าจะได้ขึ้นมานะครับแล้วเขาบอกว่าค่อนข้างจะแพ้ หลุดลุ่ยเลยนะครับหลังจากที่ President Trump เองก็สูญเสีย อำนาจในการเป็นประธานาธิบดีสมัยที่2ก็ลงไปทุกขณะแล้วครับเพราะจากผลเลือกตั้งเนี่ยตอนนี้โลกทั้งโลกก็ยอมรับกันแล้วว่าน่าจะเป็นคุณโจไบเดนแน่นอนที่จะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่ พอคนนี้ไม่ขึ้นมาเนี่ยมาตรฐาน Gold Standard ที่คุณจูดี้เชลตันเคยเสนอไปเนี่ยก็ต้องโดนตีตกไปครับก็น่าเสียดายพอสมควรเหมือนกัน ในขณะที่ตลาดหุ้นนะครับเมื่อคืนก่อนเนี่ยที่ขึ้นมาแรงๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าก็ลงมา150จุด ก็พาดหัวอย่างนี้ก็โอเคแต่ว่าเหตุที่เขาบอกว่าลงเนี่ยเพราะว่าพักหายใจ คือ150จุดขึ้นมาเนี่ย 300-400 จุด500จุดเนี่ยจริงๆมันปัจจัยพื้นฐานมันแค่ดีกับหุ้นบางตัวแค่นั้นเองครับอันนี้มุมมองนะฮะ วันนั้นเองเนี่ยมันไม่น่าจะพักหายใจครับขึ้นมาได้ยังไงก็ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับขึ้นมาแล้วในการแพร่ระบาดเนี่ยก็ยังไม่ได้ควบคุม ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับตลาดหุ้นเองเนี่ยคือจำนวนผู้ติดเชื้อก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจริงๆมันต้องมองว่าเป็น bullish bet นะครับก็คือเป็นการเก็งกำไรในช่วงของภาวะขาขึ้นของตลาดหุ้นนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังสำหรับข่าวหุ้นฉบับนี้นะครับข่าวนี้นะครับไล่ไปต่อนะครับเราจะได้เห็นว่า พอจากปัจจัยพื้นฐานที่ราคาเนี่ยนะครับในกราฟวีคซะด้วยซ้ำเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับในแท่งเนี้ย รวมถึงนะในตลาดหุ้น NASDAQ เองในรูปกลางเนี่ยก็ปรับตัวขึ้นมา S&P 500 ก็ปรับตัวขึ้นมาเนี่ย ดูแล้วเนี่ยถ้าประกอบปัจจัยทางเทคนิคเองตัวนี้สัญญาณการกลับตัวลงเนี่ยก็ต้องลุ้นกันต่อครับว่าจะสามารถทำนิวไฮหรือเปล่าคือมันต้องเหนื่อยนะครับในการทำนิวไฮนั่นหมายความว่า จะต้อง นับจากนี้นะครับจะต้องมีข่าวดีเกี่ยวกับตลาดหุ้นอย่างเช่นคุณโจไบเดนไม่ทำ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ เศรษฐกิจสหรัฐดีแต่มันตรงกันข้าม แล้วเมื่อคืนเนี่ยยอดค้าปลีกก็ออกมาเนี่ยมันก็สวนทางกับที่คาดการณ์นะครับก็คือน้อยกว่าที่คาดอีกก็เศรษฐกิจมัน หดตัวนะครับเศรษฐกิจมันถดถอยขนาดนี้ความอยากจับจ่ายใช้สอยของคนเนี่ยมันก็น้อยลงเนี่ยทำให้ยอดขายเนี่ยมันก็ลดลงก็เป็นไปด้วยหลักอุปสงค์อุปทานนี่แหละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตลาดหุ้นขึ้นต้องเน้นปัจจัยพื้นฐานด้วยเนี่ย แต่มันสะท้อนออกมาแล้วในปัจจัยทางเทคนิคว่าต้องลุ้นกันเหนื่อยครับแต่ไม่แน่ต้องจับตาดูกันต่อแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับก็ยังคงเรียกร้องนะมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอยู่นะครับสำหรับในมุมของตลาดหุ้น คราวนี้ไปกันต่อนะครับว่าตลาดหุ้นดีแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูกันต่อว่าในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำนะหรือ safe haven อย่างทองคำและ ตลาดพันธบัตรในตอนนี้เจอแรงเทขายไหมนะครับเพื่อจะได้ดูว่ามันสอดคล้องกันหรือเปล่าปรากฏว่าเปล่าครับเมื่อคืนคุณผู้ชม เพราะว่า ในเส้นสีเหลืองนะครับคืออายุของพันธบัตร30 ปี และเส้นสีเขียวพันธบัตรอายุ10 ปีเนี่ยซึ่งก่อนหน้านี้ต่ำเตี้ยเรียดินคือราคาไม่มีใครเอาไม่มีใครซื้อครับปรากฏว่าเมื่อคืนครับเป็นคืนแรกในรอบตั้งแต่สิงหาที่ผ่านมาที่มีการไล่ซื้อกัน ลองดูภาพครับตลาดหุ้นขึ้นแต่ทำไมต้องมาแย่งซื้อพันธบัตร เราอาจจะตั้งคำถามก็ได้ครับว่าบางทีนะอาจจะเป็นต่างประเทศด้วยหรือเปล่านะครับที่เข้ามาซื้ออันนี้ก็ถูกครับ เพียงแต่ตัวนี้มันค่อนข้างคอนทราสต์หรือร้อนเขาเรียกว่าย้อนแย้งอ่ะ คือก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นขึ้นมาราคาพันธบัตรนะหรือราคาทองมันก็ขึ้นไม่ได้อันนี้ก็ถูกก็คือเงินทุนฟันโฟลมันไหลเข้าไปอยู่ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเพราะเศรษฐกิจเนี่ยมันมองว่าจะฟื้นตัวแต่ตอนนี้ครับ สิ่งที่เขาไม่บอกเราก็คือตอนนี้มีคนแอบเก็บมีใครสักคนแอบเก็บกันต่อและไล่ซื้อกันจนตอนนี้ราคาจาก91ขึ้นมา100มันขึ้นมา 10% นะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ในช่วงระยะเวลาสัปดาห์เดียวเองนะครับ นะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามันขึ้นทุกๆอาทิตย์เนี่ย นะอาทิตย์ละ 10% ก็แสดงว่าปีหนึ่งมันขึ้น 520% นะคุณผู้ชมเนี่ยครับก็เล่นกันอย่างนี้ครับในตลาดเก็งกำไรนะครับแต่คิดให้ดูนะมันคงไม่แบบขึ้นทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ 10% หรอก นะครับตลาดเก็งกำไรก็จะวัดผลตอบแทนกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับมันเป็น performance ของเขาอยู่แล้วนะครับทีนี้มันมีจุดสังเกตแล้วครับว่าตลาดหุ้นขึ้นแต่พันธบัตรก็ขึ้นทองก็ไม่ร่วงครับมีใครบางคนเริ่มยักย้ายถ่ายเทนะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับว่าตอนนี้สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำยังมีการไล่ซื้อกันอยู่ วันนั้นเนี่ยพอลองไปเช็คนะครับในเรื่องพันธบัตรด้วยปรากฏว่าข้อมูลอัปเดตแล้วครับในตลาดพันธบัตรที่เป็น foreign holder ก็คือ นักลงทุนต่างชาติก็คือส่วนใหญ่ก็เป็นธนาคารกลางนั่นแหละเพียงแต่ข้อมูลมันแหลกนะครับมันช้าหน่อยแต่เราก็ได้รู้ฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตลาดพันธบัตรนี่จะพังUSดอลลาร์จะพังสหรัฐจะพังหรือเปล่าเพราะถ้าพัง มันจะต้องมีการขายออก นะครับมันจะต้องมีการขายออกปรากฏว่านะครับขายนะมีแต่เอาหาคนซื้อดีกว่าใครซื้อบ้างอังกฤษซื้อครับเห็นไหมครับจาก419มาเป็น428นะครับใครซื้ออีกนะครับสวิตเซอร์แลนด์ซื้อ ไต้หวันซื้อนะ อินเดียซื้อ ไอ้กลุ่มประเทศที่มีปัญหากับจีนในเรื่องชายแดนเนี่ยซื้อหมดเพราะจำเป็นจะต้องพึ่งบารมีของสหรัฐเนี่ยหรือจำเป็นต้องพึ่งสหรัฐเองเนี่ยให้ไปช่วยคานอำนาจกันฉากหน้านะมันเหมือนสหรัฐสนับสนุนประชาธิปไตยเปล่าหรอกครับไปอุดหนุนเขาเอาตังไปให้เขาครับมันมีผลประโยชน์ร่วมกัน ใครขายครับไทยขายครับชี้ให้ดูก่อนเลยบ้านเราก็เป็นครับนักเรียนทุนเนี่ยในธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเพียบด็อกเตอร์ทั้งนั้นเดินแทบจะชนกันเห็นไหมเขาก็เป็นอยู่ซึ่งจริงๆเนี่ยเดือนนี้นะครับในบาทแข็งแบบนี้ผมก็มองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในฐานะที่เราได้ดุลการค้าของสหรัฐเองและสหรัฐจับตาเราอยู่เนี่ย เหมือนกันครับบาทแข็งรีบไปซื้อพันธบัตรผมก็มองว่าตอนนี้ก็เป็นมุมที่จะ เมื่อไหร่ที่เราเสียเปรียบเรื่องค่าเงินแบบนี้เราก็ขายออกนะครับเพราะได้เงินกลับประเทศเยอะกว่าถูกไหมในขณะที่ค่าแข็งอย่างเงี้ยค่าเงินบาทแข็งเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะไปซื้อเพราะมันได้เปรียบแบบนี้ครับคุณผู้ชมเพราะจะเห็นตามประวัติย้อนหลังจริงๆเราขายมาโดยตลอดนะถ้าย้อนไปถึงปีที่แล้วถืออยู่ประมาณ 90,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์เนี่ยนะขายมาต่ำๆเนี่ยก็ยังไม่หลุด80นั่นแหละนะครับว่าประมาณ 80,000 ล้าน เพราะนั้นมันมีขึ้นสลับลงแบบนี้ก็เหมือนกับก็เป็นการโยกในจังหวะนะครับก็แล้วแต่ว่าเป็นเรื่องค่าเงินอ่อนมากๆขายจาก87มา85แบบนี้ครับแต่ค่าเงินแข็งๆก็ไล่ซื้อกันนะครับก็อย่างที่เรียนไปเนี่ยฮะ มันมีประเทศไหน ขายบ้างแน่นอนครับจีนตอนนี้ขายแน่นอนญี่ปุ่นก็ขายกันเยอะครับนะครับเดือนนี้นะครับบราซิลนิ่งๆฮ่องกงไปไหนฮ่องกงก็ขาย นะครับแล้วก็ สิงคโปร์ก็ขายมีซื้อสลับขายยังไม่ได้ขายกันทุกประเทศยังไม่ได้ชิงขายกันจนหมดนะครับในรอบกันยาที่ผ่านมาและตอนนี้เองเนี่ยพฤศจิการาคาก็พุ่งขึ้นก็แสดงว่าไล่ซื้อกันยังไม่พังครับ และอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะมีคนแอบเก็บในช่วงที่ขาหุ้นขึ้นด้วยนะครับขาหุ้นที่เป็นขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเองในข่าวของทองเนี่ยนะครับมันก็บอกว่าขึ้นในกรอบจำกัดจากข่าวของวัคซีนนั่นแหละ เพียงแต่นะครับในมุมมองของตลาดตอนนี้นะครับมาข้างล่างก่อนเลยดีกว่าว่าตลาดมองยังไงเขาก็มองว่าตอนนี้ทองมันก็อยู่ในช่วงที่ว่า เขาเรียกว่าไซด์เวย์ในกรอบครับตลาดโลกมองว่าตอนนี้นะ 1,900 เหรียญเป็นแนวต้านนะครับส่วนแนวรับจะอยู่ที่ 1,850 เหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่มากระแทกนะครับตลาดก็จะเล่นในช่วงนี้แหละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับนั่นคือเรื่องที่1ที่คุยกัน ส่วนเรื่องที่2นะครับตอนนี้เนี่ยในอารมณ์ตลาดที่เป็น นักเก็งกำไรนักลงทุนระยะสั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยข่าววัคซีนออกมาเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีหรอก กับสินทรัพย์ที่เป็น safe haven อย่างราคาทองคำแต่เขาก็ตั้งข้อสังเกตให้เราดูครับ นะวัคซีนที่ออกมาเนี่ยจะเป็นมุมที่ดีนะครับในด้านใดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามอย่างน้อยที่สุดสหรัฐเองกับยุโรปเนี่ยยังต้องดิ้นรนในการแพร่ระบาดนะเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าในการแก้ปัญหาของการแพร่ระบาดของโรคอยู่ไม่ใช่เหรอ นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเรานึกลงไปในใจนะแค่ใส่หน้ากากมันก็จบ นะมันก็ควบคุมได้เยอะอยู่แล้วแต่เขาไม่อยากใส่กันก็แค่นั้นเองครับมันยากเหมือนกันในเรื่องของ culture นะที่มันแก้กันยากๆเนี่ยนี่คือเป็นประเด็นสัก 2.1 แล้วกันนะครับก็ให้ไว้ ส่วนประเด็นที่ 2.2 นะครับเดี๋ยวใช้อีกสีหนึ่งจะได้จำง่ายๆนะครับ ประเด็นที่ 2.2 เนี่ยเขาพูดถึงการลงทุนระยะยาวของทองครับเขาบอกว่าตอนนี้ long term เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทุกอย่างมันหนุนทองครับ แต่นะครับสำหรับในระยะอันใกล้เนี่ยนะครับ นักลงทุนบางกลุ่มเนี่ย abandon คือละทิ้ง bullish bet ก็คือว่าเขา ยอมแพ้แล้ว เขามองแล้วเขายอม cut loss นะครับหรือว่า อะไรที่เขาเก็งๆอยู่เนี่ยเขากลับอีกด้านนึงมันอาจจะลงก็ได้ ซึ่งนะครับมันเกิดจากข่าววัคซีนนั่นแหละแต่นะครับสำหรับการถือทองแต่ ข่าวแต่ไม่ใช่เกิดจากการวัคซีนครับแต่ข่าววัคซีนที่ออกมาเนี่ยนักลงทุนระยะยาวเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเลยเพราะเขามองว่ายังดีอยู่ครับนี่คือ 2.2 อะไรที่เป็นอย่างนั้นนะครับผมว่านั่งหาข้อมูลอยู่ปรากฏว่าพอดีครับตี 5 กว่าๆมาอัปเดตให้ครับสำหรับข้อมูลของ CFTC อาทิตย์ที่แล้วครับที่ทอง ลงเยอะๆเป็นร้อยกว่าเหรียญเนี่ยตอนนั้นตลาด Gold Future เป็นยังไงช่วงอันนี้มันสะท้อนถึงนักเก็งกำไรด้วยนะครับ ว่าเขามองยังไงลดการถือครองสถานะไหมปรากฏว่าลดครับ แต่คุณผู้ชมลองเทียบจากอาทิตย์ก่อนหน้าที่ผมขีดไว้ครับผมไม่ได้ลบไปให้เทียบกันดูครับ ตอนนี้ล่าสุดนักเก็งกำไรถืออยู่เท่าไหร่ 200,000 กว่า contract เหมือนเดิมมันลดลงเนี่ยแค่ 8,898 contract คือมันอยู่ในสัดส่วนที่ลดเหมือนอาทิตย์ก่อนหน้าเห็นไหมครับคือลดลงมา 5,725 ไม่ได้ลดเป็นหมื่นไม่ได้ลดแบบครึ่งแสนนะแบบ 50,000 contract 1 contract มัน200 บาททองคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ยังถือว่าลดค่อยๆลดไม่ใช่เปลี่ยนมุมไปเป็นฝั่ง short หรือมองว่ามันจะลงครับ และที่น่าสนใจคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกลายเป็นว่าในฝั่งของ Silver Future มีการเพิ่มสถานะ ไม่ได้ลดเลยครับคือ Silver กับทอง มันเคลื่อนไหวไปด้วยกันครับราคามันเหมือนว่าถ้าขึ้นก็ขึ้นด้วยกันลงก็ลงด้วยกันอยู่แล้วมันอยู่ในหมวด precious metal นี่สวนทางนี่อีกเรื่องนึงแล้วนะพันธบัตรมีคนแอบซื้อ Silver มีคนแอบเพิ่มสถานะทั้งที่มันลงมาเยอะก็แสดงว่ามีแรงเข้ามาโดยต่อมานะครับมันยังมีข่าวบวกอีกข่าวหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่านี่เพิ่งอัปเดตกันมาตั้งแต่แค่คือจริงๆผมเห็นประมาณสัก 4-5 โมงเย็นเมื่อวานแล้วผมก็นั่งจ้องอยู่ก็นึกในใจแหละถ้ามันวิ่งวิ่งอีกกลางคืนคงจะได้ทำคลิปให้คุณผู้ชมอีกรอบนึงแล้วปรากฏว่าทองนิ่งฮะ แล้วปรากฏว่า Brexit มาแล้วครับเขาบอกว่ามีโอกาสแล้วครับตอนนี้ที่จะตกลงกันได้ในอาทิตย์หน้าคุณผู้ชม แบบนี้ดีครับดีแล้วมันสะท้อนออกมาเลยว่าในส่วนของค่าเงินยูโรกับค่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงไม่ได้อ่อนครับตอนนี้พยายามที่จะปรับตัวแข็งค่ากันทั้งคู่นะครับยูโรซ้ายมือปอนด์สเตอร์ลิงแข็งค่าด้วยนะครับทั้งรูปตรงกลาง แล้วมันเป็นอานิสงส์ครับค่าเงินเยนว่าไปกับเขาด้วยครับ เพราะมันอยู่ใน bucket currency ถูกไหมก็ตอนนี้แข็งค่าญี่ปุ่นไม่ชอบแบบนี้ก็เหมือนเมืองไทยไม่ชอบค่าเงินบาทแข็งเนี่ย ทั้งญี่ปุ่นกับไทยก็โดนพิษเศรษฐกิจจากเจ้าไวรัสโควิด -19 ภาคบริการภาคการท่องเที่ยวที่จะเตรียมรับมือเอานักท่องเที่ยวมาเที่ยวมันต้องให้ค่าเงินอ่อนๆถึงจะจูงใจ ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นนะญี่ปุ่นก็พยายามโฆษณาคิดถึงคนไทยนะอยากให้ไปเที่ยวเขาก็อยากเปิดเนี่ยแล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจะได้รับการยกเว้นในเรื่องของการกักตัวเพราะจำนวนผู้ติดเชื้อบ้านเราอ่ะน้อยเห็นไหมฮะ แบบนี้ไม่ชอบนะถ้าค่าเงินบาทแข็งค่าเงินเยนแข็งแบบนี้ เช่นเดียวกันครับ3สกุลหลักพากันแข็งนั่นแหละครับเป็นเหตุให้ US ดอลลาร์อ่อนค่า คราวนี้เนี่ยมันอ่อนค่าจากอะไรในเมื่อพันธบัตรจริงๆมันมีการซื้อกันเห็นไหมมันเป็น bucket currency ครับตอนนี้นะครับในตะกร้าเงินพันธบัตรมีคนแอบซื้อก็ซื้อไปนะครับในขณะที่มีเงินไหลเข้าแต่ส่วนที่หนักกว่าคือในตลาดค้าเงินครับ ในตลาดค้าเงินตอนนี้นะครับจากผลที่ Brexit ออกมาว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยถ้าผม ในรายละเอียดผมไม่ผิดเนี่ยเขาบอกว่าวันอังคารหน้าครับจะตกลงกันได้นี่เป็นปัจจัยแรกที่เข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมถ้าอังคารหน้าตกลงกันได้ปอนด์แข็งยูโรแข็งอันนี้ทองวิ่งนะครับตลาดก็รออยู่นะครับวิ่งยังไงนะครับคือมันมีโอกาสที่จะเบรกตัว 1,900 เหรียญ US ดอลลาร์สหรัฐนะครับเป็นกรอบนี้ครับ ถ้าวิ่งขึ้นอีกก็ 1,950 1,985 2,000 เหรียญ แต่เราต้องไม่ลืมครับถ้ามันลงมาเราทำอะไรไม้ที่4เตรียมไว้ไม่ใช่บอกว่ามันจะวิ่งเดี๋ยวเอาไม้ที่4มาเข้าด้วยเลยมันจะได้มีกำไรเยอะๆแบบนั้นเนี่ยคือผมพูดตรงๆว่าผมห้ามท่านไม่ได้ แต่ผมไม่ได้เชียร์ในสถานการณ์ที่ทองลงเราก็ควรมีกระสุนนะครับเสบียงกรังเอาไว้ นะครับในขณะที่ทองขึ้นเราก็มีอยู่แล้วว่าซื้อเอาไว้เท่าไหร่ส่วนจะมากน้อยยังไงมันก็เป็นสัดส่วนที่คุณจะต้องไปแบ่งเองนะครับอันนี้ก็บอกไว้แล้วว่าพีระมิดคว่ำพีระมิดหงายหรือคอนโดมิเนียมในสัดส่วนการลงทุน ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราก็เห็นนะฮะใน Silver Future เนี่ยมันมีการเพิ่มสถานะอย่างผิดปกติก็เลยเอาภาพมาให้ดูฮะ ทีนี้นะครับพอเห็นภาพแล้วเนี่ยมันจะแตกต่างกันในเรื่องของปัจจัยทางเทคนิคนะในเรื่องของกราฟนะครับเพราะตอนนี้ Silver เนี่ยมันไม่งงเหมือนทองอะทองเห็นไหมว่าไอตัวนี้จริงๆมันเป็นแบบนี้ครับ คือมันขึ้นไปเยอะแล้วพอมันลงมามัน rebound เนี่ยนะครับมันได้แค่กรอบนี้เพราะฉะนั้นจริงๆมันควรจะเป็นเส้นนี้ครับ อาจจะมีโอกาสไปทดสอบเส้นนี้แล้วอาจจะลงมาก่อนครับเนี่ยครับทองมันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย 1,950 จะเป็นแนวต้านที่สำคัญเหมือนเดิมถ้าเขาปรับตัวขึ้นมา เล่นสั้นเก็งกำไรถ้าไปต่อหรือเบรกไม่ได้คุณก็ take ออกก่อนแล้วลงมาข้างล่างค่อยกลับมาซื้อใหม่ก็ได้ไม่ใช่แบบว่าเดี๋ยวมันเบรก 1,900 แล้วมันจะไปลูกเดียวเลยมีแบบนี้ครับเพราะกราฟของ Silver นะครับจากการวิเคราะห์แล้วเนี่ยปัจจัยทางเทคนิคแล้วเนี่ยตอนนี้มีโอกาสที่จะเบรกสูงนะเพราะสถานะเข้าคือเราไปดูจากนักเก็งกำไรก็ทำอะไรกันมีการเพิ่มสถานะเขามองว่ามีโอกาส break confirm ที่เท่าไหร่ประมาณ26เหรียญนะคุณผู้ชมจับตาดูดีๆนะครับในขณะที่มันจะขึ้นหรือมันจะเบรกนักเก็งกำไรในตลาดเองเขาก็มอง26ไปเท่าไหร่ฮะ28ก่อนแล้วก็ถ้า all time new high 30ระหว่างทองไปด้วย เพราะฉะนั้นในทางกลับกันล่ะนะครับเผื่อแผนไว้ด้วยสำหรับท่านที่อยู่ใน future ตอนนี้ก็คือ Silver Future บ้านเรามันก็มีถูกไหมถ้าเบรกลงล่ะทำยังไงเห็นไหมก็ประมาณสัก22 21เนี่ยก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญไม่ใช่ว่ามองมันจะขึ้นอย่างเดียวก็จะเฮโล ไม้ที่ 4 ก็เหมือนกันก็เตรียมไว้ตรงนี้น่าจะเป็นไม้ที่ 3 ของ silver ครับ แล้วไม้ที่ 4 ก็ค่อยว่ากันก็ข้างล่างนี่ครับสำหรับ silver ก็จะเป็นตัวนี้ครับสำหรับไม้ที่ 4 ตอนนี้ราคายังนิ่ง เพราะตัว RSI เองเนี่ยครับยังไม่ได้เผยตัวออกมาเห็นไหมว่าเขา sideway อยู่ ก่อนหน้านี้ที่มีแรงซื้อกันเนี่ยเพราะตัว RSI เข้าสู่เขต oversold มันเลยดันราคาให้ขึ้นได้คือราคาถูกนะครับเขาขายกันเยอะนะครับแล้วก็มาซื้ออีกทีตอนเข้าเกือบจะเข้าเขต oversold แต่ตอนนี้อยู่ราคากลางๆเผลอๆนะครับในมุม trading สั้นๆ มากกว่านั้นเนี่ยอาจจะมีโอกาสจะนะครับร่วงลงมาก็ได้นะครับแล้ว RSI เนี่ยนะครับตัว RSI มันก็จะปรับตัวลงมาสักหน่อยหนึ่งนะครับให้มาต่ำๆแบบนี้แล้วคุณก็จะไปเห็นใน <coughs> ขออภัยนะครับ แล้วเราก็จะไปเห็นในตัว Silver Future ถ้ายังมีการเพิ่มสถานะอันนี้ระวังครับ มันเป็นการสะสมไงช่วงนี้ accumulate นะครับ แล้วพอ break เมื่อไหร่ก็พากันไป มันขึ้นอยู่กับว่าสถานะที่เขาถืออยู่มันพอหรือยังนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยตัว Silver เนี่ยที่มันขึ้นก่อนเพราะอะไรนะครับ Silver มันโดนใช้ในอุตสาหกรรมด้วยครับ และตอนนี้บางภาคบางส่วนที่เขาไม่ได้ติดเชื้อด้วยหรือคุมการเขาเรียกว่าคุมการแพร่ระบาดได้แล้วในจีนหรือในประเทศต่างๆเนี่ย silver มันใช้ในสารตั้งต้นของอุตสาหกรรมครับนะวงจรอิเล็กทรอนิกส์นำไฟฟ้าพวกนี้ต้องใช้ silver แบบนี้ถ้ามันเป็นจริงคือเศรษฐกิจบางแห่งบางที่มันหดแต่บางที่มันขยายครับพูดได้ง่ายก็จีนนี่แหละที่เป็นตัวบริโภคตัวเดียวถ้าจีนซื้ออีกมันก็ไปได้ เพราะฉะนั้นถ้า silver break 26 มันพาทองไปด้วยครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆภาพเนี่ยข้างหน้าหุ้นขึ้นครับตามข่าวและทองก็ลง แต่ภาพข้างหลังคนละเรื่องฮะพันธบัตรมีแรงซื้อ อันนี้น่าสนใจมากในภาวะที่หุ้นขึ้นแบบนี้ค่าเงิน US ดอลลาร์กำลังจะอ่อนค่า เพราะ Brexit กำลังจะตกลงกันได้ใน bucket currency ตอนนี้ US ดอลลาร์ก็เหมือนจะแพงไปแล้วก็มีแรงขายออกมาแล้วก็เข้าของทางฝั่งยุโรปเพราะยุโรปก็ถูกมาเยอะก็ไล่กันไปต่อนี่ดีนะครับกับทองเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยยิ่งเรามีกรอบการลงทุนว่าถ้าหลุด 1,850 ลงมาเผื่อใจเอาไว้เนี่ยไม้ที่ 4 ก็เตรียมไว้แล้วเนี่ยในขณะที่ถ้าขึ้นไปก็เตรียมไว้ต่อครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง คราวนี้ภาพรวมทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยผมก็ยังมองว่าทองดีอยู่จากเหตุที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่ แล้วจะทำยังไงต่อในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ อ่อนตัวลงมาใช่ไหมดูจากภาพล่าสุดเนี่ย 1,878 ก็ลงมาแนวรับชอบซื้อแนวรับชอบซื้อตลาดชอบอยู่ที่เท่าไหร่ก็ 1,850 เพราะตลาดมองว่านี่คือแนวรับสำคัญกับแนวรับเดิมที่ซื้อกันเยอะๆก็ 1,865 นี่สำหรับคนเก็งกำไรเล่นสั้นนะครับในเรื่องของ Gold Spot เหมือนเดิมแล้วพาไปขายเท่าไหร่ 1,900 อยากจะให้ขึ้น 1,550 1,950 นั่นแหละแต่ตอนนี้อยู่กับปัจจุบันก่อนครับเอาเท่านี้ก่อน30เหรียญก่อนลงมาค่อยซื้อมันตรงนี้มันอยู่ตรงกลางเห็นไหม 1,880 แบบเนี้ย ลงมาค่อยซื้อขึ้นไปก็พาไปขายทำกำไรข้างบนครับแค่นี้ก่อนถ้าลุกขึ้นไปนะครับดูว่า 1,915 ผ่านได้ไหมถ้าผ่านได้ก็ค่อย follow หลังจากนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้ามันขึ้นอย่างแรงขนาดนั้นปัจจุบันแค่นี้ก่อนภาพคุยมาเหมือนจะขึ้นไปแต่ตอนนี้ปัจจุบันย่อลงเตรียมซื้อตรงนี้สำหรับวันนี้สำหรับมือเปล่าเหมือนเดิมนะที่ขายเล่นรอบไปแล้ว ส่วน ท่านที่ติดอยู่ถืออยู่อย่าเอาไม้ที่4เข้ามาครับสถานการณ์เหมือนจะดีทั้งหมดอย่านะครับเตรียมเอาไว้ถ้าหลุดนะเตรียมกระสุนไว้ของถูกยังมีอยู่ถ้าหลุดเนี่ยถ้าขึ้นไปก็ไม้ที่1ไม้ที่2ไม้ที่3ไม้ไหนมีกำไรขายตามแนวต้านครับนะในส่วนของ Gold Spot เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของราคาทองคำแท่งออนไลน์และนะครับราคาทองคำสมาคมก็แนวต้านสำคัญก็ตอนนี้ปัจจุบันมันอยู่ 27,200 หวังนะหวังไอ้ตกจากตรงนี้ครับ 27,600 แต่ถ้ายังไม่ขึ้นอยู่กับปัจจุบันกันก่อน 27,200 อ่อนลงมาแล้ว เหมือนเดิมครับมือเปล่าหรือเปล่าหรือติดอยู่นิ่งๆรอขึ้นไปขายทำกำไรมือเปล่าที่ทำกำไรไปรอบที่แล้วได้นะครับกรอบกำไรสั้นๆเนี่ยเห็นไหมฮะกรอบกำไร500ถึง200เล่นเป็นรอบเนี่ยก็ลงมาแนวรับชอบซื้อก็เตรียมไว้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง 26,700 26,650 แต่ผมมองไว้ว่าที่ให้แบ่ง3มาก็ยังยืนยันจุดเดิมนะครับ 26,500 เห็นไหม และ 26,000 ถ้วนครับ ถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเลือกจุดใดจุดหนึ่งพอแล้วก็จบว่านิ่งๆไว้ส่วนนักลงทุนระยะสั้นก็แบ่งกันดูครับกรอบกำไรคาดหวังนะครับ50ถึง200เช่นเดิมนะลงมาค่อยซื้อครับตรงนี้กึ่งกลางใช่ไหมเสียเปรียบไม่เอา ยิ่งบาทแข็งอ่ะทองโลกลงนิดเดียวเดี๋ยวมันลงมาอีกครับเพราะนั้นไปจับตาแต่คู่นี้ถ้าความเป็นไปได้ของระหว่างวันและช่วงนี้นะ 26,500 ถึง 26,700 แล้วพาไปขายเนี่ยก็แนวต้านเดิม 27,200 เนี่ยแสดงว่าราคารับซื้อคืนของสมาคมก็ 27,100 ตรงนั้นก็กรอบกำไรมันอาจจะมากไปกว่านั้นแต่พูดในความเป็นจริงจริงๆนะครับ500ถึง200แหละที่เขาเล่นกันคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับนี่คือภาพรวมโดยสรุปนะครับตลาดกับข่าวสารที่ออกมาหุ้นดีหุ้นขึ้นจากวัคซีนแล้วทองเหมือนจะลงแต่พอไปเจาะลึกในเรื่องของทองจริงๆเนี่ยกรอบการลงทุนเนี่ยทั่วโลกยังมองเหมือนเดิม 1,850 ถึง 1,900 เหรียญเพราะยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่ แต่โลกก็มองว่าระยะยาวจริงๆนะครับปัจจัยพื้นฐานทั้งหมดยังดีกับทองอยู่นะครับซึ่งพอเราแงะเข้าไปในเรื่องของข้อมูลหลังบ้านแล้วในเรื่องขององค์ประกอบอื่นๆพันธบัตรก็มีคนซื้อ ไม่ได้มีคนขายนี่ก็แสดงว่าเงินทุนไหลเข้าไปสู่นะครับ safe haven แถมนะครับ Brexit ในเรื่องกิจการการค้าการขายเขตเศรษฐกิจเนี่ยพวกนี้ถ้ามันเป็นอย่างนี้อยู่มันจะดีกับค่าเงินยุโรป เมื่อไหร่ก็ตามที่ค่าเงินยูโรแข็งค่านะครับค่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงแข็งค่าในตะกร้าเงินโลกที่เขา hedge กันไว้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ US ดอลลาร์อ่อนค่าและถ้า US ดอลลาร์อ่อนค่าแบบนี้แหละครับที่จะทำให้ทองมีโอกาสปรับตัวขึ้นรวมไปถึง silver ที่มันแปลกประหลาดว่าอาทิตย์ที่แล้วลงกระเนระนาดในเรื่องของทอง silver ก็ลงเนี่ย ปรากฏว่ามันกลายเป็นของถูกครับอีกมุมมองหนึ่งคือมีคนเข้าซื้อโดยเฉพาะ future ก็มีการเพิ่มสถานะครับ นี่ครับเป็นเหตุผลที่ว่าเรามองมุมต่างกันว่าหุ้นขึ้นนะทำไมนะทองเนี่ยไม่ขึ้นสักทีเปล่านะครับมันมีบางมุมบางกลุ่มบางก้อนกำลังแอบเก็บและซื้อทองอยู่ เพราะฉะนั้นเองในมุมระยะกลางระยะยาวหรือคนที่ติดดอยยังถือได้ครับ ระยะสั้นเหมือนเดิมครับคุณเป็นนักลงทุนมือเปล่าหรือเปล่าไม้1ไม้2เตรียมครับถ้าลงมาส่วนที่ติดถือครับขึ้นไปเมื่อไหร่มีกำไรขายทำกำไรได้เช่นเดิมเล่นเป็นรอบอย่างที่ได้เรียนไปครับแล้วแต่แบบแล้วแต่ท่านนะครับประยุกต์การลงทุนให้เหมาะกับที่ตัวเองถนัดนะครับประยุกต์กรอบกำไรให้เหมาะกับที่ตัวเองชอบนะครับลงทุนอย่างมีความสุข ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีในการลงทุนทองคำวันนี้เช่นเดิมนะครับวันนี้ประจำการ3คลิปครับเดี๋ยวช่วงสาย 11 โมงเที่ยงเดี๋ยวเจอกันอีกรอบแล้วก็รอบเย็นก็เหมือนเดิมครับช่วงนี้ต้องลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ